จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 15 คน นี่คือ 3 คนสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุด แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะในศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ เขาคนนั้นจะได้รับการขนานนามว่าเป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคนใหม่ ได้รับเงินสด พร้อมเซ็นสัญญารวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท ได้เวลาแล้วนะคะ เรามาพบกับพวกเขากันเลยค่ะ คนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรก นั่นก็คือเชฟเก่งค่ะ
เชฟเก่ง ราชวัฒน์วิเชียรรักษ์ Executive Chef มากฝีมือกับสไตล์อาหารตะวันตกแนว Innovative ที่ผ่านการแข่งขันมาแล้วทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งเขาเคยคว้าแชมป์เหรียญทองระดับโอลิมปิกให้กับประเทศเนเธอร์แลนด์ และยังสามารถเอาชนะเชฟเอียนเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ด้วยประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมากว่า 20 ปี และฝีมือที่ได้รับการยอมรับทำให้เขาคู่ควรกับตำแหน่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคนต่อไป
The Next Iron Chef มันสำคัญสำหรับผมมากครับ อันนี้คือตำแหน่งที่สูงสุดในประเทศไทยของการเป็นเชฟ วันนี้นะครับ พร้อมเกินร้อยครับ
และคนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคนที่2เชฟบูม
เชฟบูมกัญญรัตน์เพียรพอดีตน chef owner ประจำร้านชังกี้ เชฟสาวรุ่นใหม่ไฟแรง ที่มากไปด้วยความคิดสร้างสรรค์กับสไตล์อาหารไทยแนวผสมผสาน ด้วยไหวพริบและความคิดนอกกรอบทำให้เธอสามารถผสมผสานไอเดียให้ออกมาเป็นอาหารแนวใหม่ ในรูปแบบของเธอเอง จนกลายมาเป็นเชฟหญิงเพียงหนึ่งเดียว ที่เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศ และนี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าเธอเหมาะสมกับตำแหน่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคนต่อไป
จาก 15 คนเหลือ 3 คนแล้วบุมก็ได้มายืนอยู่ในรอบ final บุมก็คิดว่าบุมได้แสดงศักยภาพพิสูจน์มามากพอแล้ว แต่ว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็ยังยืนอยู่ก็คือ The Next Iron Chef คนต่อไป
และคนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนสุดท้ายเชฟอาร์
เชฟอาธีรพัฒน์ตียาสุนทรานนท์โค้ชทีมชาติไทย เชฟสายแข่งขันที่กวาดรางวัลมาแล้วนับไม่ถ้วน และยังสามารถคว้าอันดับที่ 9 จากการแข่งขันทำอาหารระดับโลกมาแล้ว เขาคือกัปตันทีมที่พาเชฟไทยคว้าเหรียญทอง จากเวทีการแข่งขันทำอาหารที่ยากที่สุดในโลก ด้วยความรอบรู้และความสามารถในการทำอาหารที่หลากหลายสัญชาติทำให้เชฟอาเป็นอีกหนึ่งคนที่ฉายแววโดดเด่นใน Kitchen Stadium แห่งนี้
พอมาถึงตรงนี้ก็ผมดีใจนะภูมิใจแล้วก็กดดันคนเชียร์เยอะก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง ก็จะตั้งใจจ้ะ
เชฟเก่ง การเป็นเชฟกระทะเหล็กมีความหมายต่อคุณอย่างไร
การเป็นเชฟกระทะเหล็กคือความใฝ่ฝันสูงสุดในชีวิตการเป็นเชฟของผมครับ เพราะผมคิดว่า Iron Chef คือตำแหน่งที่สูงสุดของการเป็นเชฟครับผม เส้นทางการเป็น The Next Iron Chef เนี่ยมันไม่ง่ายเลยจริงๆครับ ต้องเต็มที่กับมันมากกว่าเดิม
และเชฟบูมล่ะครับ
อยากทำให้พ่อกับแม่บูมภูมิใจในตัวบูมค่ะบูมเลยอยากจะคว้าตำแหน่งเชฟกระทะเหล็กให้ได้เพื่อเป็นรางวัลสำหรับคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ การได้เป็น iron chef ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติสำหรับชีวิตเชฟ แต่ว่าสิ่งที่บูมอยากได้มากกว่านั้นก็คือ ความดีใจของพ่อกับแม่นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของบูม
เชฟอาร์ครับ
ผมแบกศักดิ์ศรีผมแบกถ้วยรางวัลตำแหน่งนี้มีความหมายกับผมมากครับทำให้ทุกคนที่ให้กำลังใจผมได้ภูมิใจครับ ความฝันมันอยู่แค่เอื้อมแล้วดิใกล้มากแล้ว คิดว่าเราเก่งพอไหมเหรอเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ก็ได้เป็นใจให้ดีที่สุดเยอะที่สุดในซีซั่นนี้
Heliconia H Group.